สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ลองสังเกตสิคะว่าครูอิ๋วอยู่ที่ไหน ครูอิ๋วอยู่ในห้องครัวนั่นเอง แสดงว่าวันนี้ครูอิ๋วจะพาเด็กๆมาทำอาหารนั่นเองค่ะ อยากรู้หรือยังว่าวันนี้คุณครูจะทำอะไร วันนี้คุณครูนะคะจะพาเด็กๆไปทำยำแหนมสดนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนประกอบนะคะ ไม่ได้เตรียมอะไรยากเลยนะคะ หาง่ายนะคะ ในบ้านของเราก็น่าจะมี ไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ มาดูส่วนประกอบในการทำยำแหนมสดกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนประกอบภาษาอังกฤษว่า
Ingredient. Ingredient.
1. แหนมสด
Sour pork.
2. ต้นหอม
Spring onion.
3. ผักชี
Coriander.
4. หัวหอม
Onion.
5. น้ำมะนาว
Lemon.
6. พริกขี้หนู
Pepper.
7. น้ำตาลทราย
Granulated sugar.
น้ำปลาค่ะ
Fish sauce.
ส่วนประกอบมีเพียงเท่านี้เองนะคะ อยู่ที่บ้านเด็กๆก็น่าจะหาได้นะคะ มาดูขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นแรกเลยเราจะเอาแหนมที่เป็นชิ้นนะคะ มาหั่นให้ละเอียดค่ะ หรือตามความชอบของนักเรียนอาจจะชอบแบบเป็นชิ้นก็ได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ต่อไปนะคะเราจะทำน้ำยำนะคะ โดยการใส่น้ำปลาลงไปก่อน พอใส่น้ำปลาแล้วนะคะ ให้นักเรียนใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะบีบน้ำมะนาวลงไปเลย รสชาติยำนะคะ เราจะเน้นเปรี้ยวและเค็มค่ะ จะสังเกตได้ว่ามีเม็ดมะนาวนะคะ ตกลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ช้อนนะคะ ตักเม็ดขึ้นมา ต่อไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันหมดแล้วนะคะ ให้เด็กๆใส่พริกขี้หนูนะคะ ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน ลองชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร เมื่อได้น้ำยำตามรสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้เด็กๆใส่แหนมสดลงไปค่ะ จากนั้นใส่ผักตามไปที่หลังแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยำแหนมสดของคุณครูอิ๋ว หู น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ จุดสังเกตเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆสังเกตหรือไม่ว่าคุณครูอิ๋วไม่ได้ใส่ผงชูรสเลย แต่ครูอิ๋วใส่แค่น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะนาว เพียงแค่นี้ก็ได้รสชาติที่อร่อยแล้ว ครูอิ๋วก็ขอฝากนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา เด็กๆควรหลีกเลี่ยงการใส่ผงชูรสนะคะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็ได้เห็นครูอิ๋วเนี่ยทำยำแหนมไปแล้ว เรานะคะ ก็อยากเห็นฝีมือเพื่อนๆเหมือนกันว่าเพื่อนๆจะทำอะไร สามารถทำยำวุ้นเส้นยำอะไรก็ได้ที่เราชอบ แล้วอัดคลิปมาส่งคุณครูอิ๋วนะคะ ขอบคุณค่ะ